คุณกำลังฟัง 95.5 Gift Angel Radio คลื่นนี้มีสิ่งดีๆให้คุณ
นี่คือ Brown Flying ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวเองหน่อยครับผมทีละคนเลยครับ
ผมเดียวครับน้องนำเล่นกีตาร์ครับ
ครับผม
มาครับเล่นเบสครับ
ครับผม
โน้ตครับตีกลองครับ
ครับผมเดี๋ยวถามก่อนเลยดีกว่าว่า Brown Flying นี่ คืออะไรครับมาได้ชื่อนี้ได้ยังไงครับ
บาร์ไฟมาจาก ผมชอบดูหนังกันครับ
ชอบดูหนัง
แล้วก็ชอบสีน้ำตาลแล้วก็ นึกถึงทะเลทรายครับมันจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยโทนสี
อือฮึก็เลยกลายมาเป็นชื่อของวงเรา
ใช่ครับ
อ๋อคือแบบชอบชื่อนี้ก็เลยหยิบมาใส่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับและทีนี้
ครับ
brown flying เนี่ยนะฮะแนวเพลงของวงเนี่ยนะครับเป็นไปประมาณไหนครับเป็นร็อกแบบดิบๆเลยไหมหรือว่าร็อกแบบ soft ๆหรือยังไงครับผม แนวดนตรี
ก็จะเป็นร็อกแบบดิบๆหน่อยครับ
ร็อก
อ่าฮะแต่จะเข้าใจง่ายนิดนึงนะครับ
ก็
คือ เราสื่อสารได้ถึงกันได้ครับ
อ๋อก็คือแบบเป็นเพลงร็อกที่ไม่ถึงกับขั้นแบบหนักไป ร็อกมากอะไรประมาณนั้นแต่ว่าเป็นการสื่อสารที่แบบพอใครได้ฟังแล้ว
นิ่งๆฟังรู้เรื่องครับ
มันมีคล้ายๆกับว่ามีความรู้สึกที่หวานอยู่ในตัวด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะและที่สำคัญนะครับการรวมตัวของแต่ละคนเนี่ยนะฮะมารวมตัวกันได้ยังไงครับของ Ball Flying ครับผม
ผมจะอยู่กับโน้ตครับเดียวจะอยู่กับโน้ตมาก่อน
คล้ายๆกับว่าเล่นดนตรีด้วยกันมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับจริงๆ brown flying มันเป็นสมาชิกเดิมครับแล้วก็วงแตกอยู่พักหนึ่งครับ
อ๋อ อ๋อก็คือแยกกันไป
แยก มีสมาชิกลาออกไป2 คนครับ
อ๋อมีการลาออกด้วยใช่ไหมครับ <laughs> ตอนแรกเดี๋ยวตอนแรกเนี่ยเริ่มต้นเลยมีกี่คนเอาแรกๆเลยฮะตอนแรกๆมาตอนแรกเรามีวงบาร์ฟิง
มี4 คนครับมี4คนตอนแรกมี
มีสี่คนแล้วก็ออกไปสองใช่ไหมครับ
ไป2 ครับ
ออกไปสองแล้วทีนี้ก็เหลือสองคนนี่คือเหลือใครฮะตอนเริ่มแรก
ผมเดี๋ยวผมเดียวกับโน้ตครับ
อ๋อเหลือสองคนเหลือเดียวกับโน้ตใช่ไหมครับแล้วได้สมาชิกใหม่มาอีกสองคนใช่ไหมฮะคือ
ตอนแรกพี่น้ามาก่อนได้พี่น้ามาช่วยเล่นเบส
อ่าอ๋อพี่ณมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับส่วนปอมนี้เพิ่งได้มาเมื่อปีที่แล้วครับ
ไป <laughs> ไปเจอกันได้ยังไงครับไปเจอกันได้ยังไง
ปอมนี่ ผมเล่นสเก็ตอยู่แถวบ้านครับแล้วก็เจอกัน
ก็คือแบบเห็นแล้วเฮ้ยไม่รู้เรื่องอะไรแบบเหมือนไม่ได้เห็นการเล่นดนตรีเลยแต่เห็นแล้วชอบอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ไม่เห็นการเล่นดนตรีครับ
อ๋อแล้วแบบ
สเก็ตกันครับแล้วก็ถูกคอกันแล้วก็ชวนมาเล่น
อ๋อถูกคอกันอ๋อเล่นสเก็ตด้วยกันแล้วแบบถูกใจอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
อ๋อไม่ไม่
ครับ
<laughs> เอออันนี้เป็นการรวมวงที่ดูดีมากเลยนะครับ <laughs> แล้วทีนี้แล้วทีนี้
บ้านครับเป็นแถวบ้าน
เอออ๋อใช่ไหมฮะแล้วทีนี้พอรวมวงเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยนะฮะมีโอกาสได้ไปเล่นดนตรีด้วยกันแล้วก็เลยได้ทำเป็นทีมแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นวงดนตรีเป็นวง brown flying ที่เต็มตัวได้สี่คนนี้ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เป็นยังไงมายังไงถึงได้มาอยู่กับ Believe ครับผม
ก็เราก็เดินดุ่มๆเข้ามาครับ
เดินเข้ามา
พี่เขาครับแล้วก็ถือ demo มาในมือครับ
อยากอยู่ที่นี่ครับก็เลยเอาเพลงมาเสนอ
อ๋อก็คือแบบคล้ายๆกับว่าเราก็อยากนำเสนอเพลงของเราด้วย ใช่ไหมฮะแล้วทีนี้เพลงเราเนี่ยตอนนำมาเอามาเสนอนี่เพลงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวพูดถึงเพลงนี้เลยดีกว่าหลงใช่ไหมครับเพลงหลงซิงเกิลหลงเนี่ยเป็นซิงเกิลแรกแล้วก็อาจจะเป็นเพลงที่หลายๆคนได้ฟังกันแล้วด้วยนะครับเพลงนี้เนี่ยนะครับได้มายังไงแล้วก็ใครเป็นคนแต่งบ้างใครมีส่วนร่วมยังไงบ้างในการทำเพลงนี้ครับ
เพลงนี้มือกีตาร์คนเก่าคนแรกของเราเป็นคนเขียนไว้ครับ
ครับผม
แล้วก็ เล่นกันเรื่อยมาครับมีปรับโน้นปรับนี่บ้างจนมาลงตัวที่เวอร์ชันปัจจุบันเลย
อ๋อคนจนมาเป็นหลงในเวอร์ชั่นของ b a w a i n g จนปัจจุบันนี้นะครับและซิงเกิลนี้บอกถึงความรู้สึกยังไงบ้างนะครับเรื่องของการฟังแล้วเนี่ยคนฟังจะได้อะไรกับเพลงนี้บ้างครับผม
โอ้โห
<laughs> หมายถึงว่าแบบฟังแล้วแบบมันได้อารมณ์แบบเอ้ยหลงอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะ
อ๋อคงแบบ คนที่อยู่ในช่วงอกหักอะไรอย่างนี้น่าจะฟังเราชอบครับ
อ๋อใช่ไหมฮะซิงเกิลแรกที่ปล่อยมาเนี่ยรู้สึกว่าหลายๆคน เป็นยังไงบ้างครับกับกระแสตอบรับกับซิงเกิลตัวแรกนี้นะครับแล้วก็คาดหวังไว้ยังไงบ้างกับซิงเกิลนี้ว่าอยากจะให้มันเป็นไปในทางไหนอยากจะให้มีอะไรเกิดขึ้นกับการตอบรับแบบนี้บ้างครับผม <laughs>
แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือ brown flying ทำเพลง คือตอนแรกเนี่ยเริ่มต้นที่เราอยากจะทำเพลงที่เราอยากได้ยินก่อน
อ๋อตอนแรกนี่เราอยากจะทำเพลงที่เราชอบก่อนใช่ไหมครับ
นี่ครับที่เราอยากได้ยินเสียงอะไรที่ทั้งหมดเนี่ยที่เราทำขึ้นมาเนี่ยครับได้ยินแล้วเราก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ยินด้วย
อือฮึ อ๋ออ๋อคืออยากจะนำเสนอในสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็
อ๋ออยากจะอือฮึ
อยากให้เพื่อนๆชอบด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อน่าจะได้นะครับ เพราะว่าเพลงนี้พอฟังครั้งแรกรู้สึกได้เลยว่ามันจะรู้สึกถึงความละเอียดของเพลงมากๆเลยนะครับ นี่คือซิงเกิลหลงนั่นเองครับผม อยากจะให้ฝากเรื่องของการดาวน์โหลดนิดนึงครับว่าสามารถดาวน์โหลดได้ที่ไหนบ้างยังไงบ้างครับผม
ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน2488888นะครับ
2488888นะครับผม ถ้าสมมุติว่าหลายๆคนเขาฟังอยู่ตอนนี้แล้วอยากจะเข้าไปดูว่าตอนนี้ brown flying กำลังไปที่ไหนทำอะไรอยู่มี Facebook ไหมครับผม
มี Facebook ของ
Face
brown flying ครับ
ครับผม Brown Flying
ถ้าตอนนี้จะมีใน YouTube ครับจะมีการแสดงสด
มีการแสดงสดด้วย
ก่อนเลยครับ
อ๋อเวทีที่เราเคยไปผ่านๆมาก็จะบันทึกไว้ใน YouTube ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับและเร็วๆนี้จะมี MV เพลงหลงครับผม
MV ประมาณเดือนไหนได้ฟังครับผมได้ดูครับผม
กลางเดือนนี้ครับ
กลางเดือนนี้บอกได้ไหมว่ามันมีอะไรในนั้นบ้างครับผม MV
ก็มีแต่พวกผมอะครับ
<laughs> ไม่มีพระเอกนางเอกใน MV เลยฮะมีไหม
ไม่เลย
<laughs>
เล่าเรื่อง MV นิดนึงครับคือ MV เนี้ย
อ่าฮะ
ทางผู้กำกับของ MV เนี้ยครับเขารู้จักกับเรามานานมากเลยแล้วเขาก็จะรู้ว่าเราอ่ะเป็นยังไงวงเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบตีโจทย์มาว่าเนี่ยจะทำ
ครับผม อ๋อ
MV เป็นแบบนี้ครับก็คือซึ่งอยากให้เพื่อนๆได้ดูครับ
ยังไม่มันยังไม่อยากจะบอกว่าในนี้มีอะไรแต่อยากให้ติดตามมากกว่าใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
โอเคใครที่อยากจะรู้ว่า MV ตัวนี้จะเป็นยังไงติดตามได้ประมาณกลางเดือนนี้นะครับ
ครับ
โอเคครับผมแล้วถ้าอยากจะเข้าไป follow Twitter อย่างเงี้ยฮะติดตามได้ที่ไหนครับผม
ทวิตเตอร์ผมยังเล่นไม่เป็นเลยครับ
ยังไม่ <laughs> เอาเป็นว่าเอาเฟ
ตอนนี้มีแต่ Facebook
ซบุ๊กนี่อะไรครับ Facebook ถ้าอยากจะเข้าไปค้นหาก็
facebook.com/brownflying ครับ
บาวไฟอิงเดี่ยวๆเลยตอบเองด้วยใช่ไหมฮะ
ฮะ
ตอบเองด้วยโอเคอยากให้ฝากผลงานอีกรอบหนึ่งด้วยครับ brown flying กับเพลงหลงด้วยนะครับผมอยากให้ฝากกับชาว Gift Angel Radio ทุกคนด้วยว่าให้ติดตามอะไรประมาณนี้นะครับผม
ว่าชาว Gift Angel นะครับฝากเพลงหลงไว้ด้วยครับ อยากให้ฟังกันครับ
ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยเราจะไปหาที่ Gift Angel ครับเราไปหาเลยครับ
โอเคอยากจะให้มาเล่นที่อุดรมากเลยฮะเพราะว่ารู้สึกแล้วนะฮะว่าผมได้เคยแอบเข้าไปดู มันเป็นใน YouTube นะฮะมันจะมีคล้ายๆกับการเล่นดนตรีของแต่ละวงเนี่ยฮะผมไปเจอ brown flying เล่นอยู่เวทีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ารู้สึกถึงความมันที่เล่นเนี่ยโหอยากจะให้มาเล่นที่อุดรนะครับถ้ามีโอกาสอยากจะเจอกับบรรยากาศสดๆ
ครับยินดีมากเลยครับ
อยากจะเจอบรรยากาศสดๆแล้วอยากจะมานั่งคุยกันอยู่ที่สตูดิโอของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ขอบคุณ brown flying มากๆเลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่ติดตามกันอยู่ตอนนี้อย่าลืมฟังเพลงนี้บ่อยๆเพราะว่าเพลงนี้มันมีอะไรอยู่ในนี้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับขอบคุณ brown flying ด้วยนะครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผมแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ